สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวชัยภูมิ โดยผมนุกนวชัยภูมินะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า part ที่สองนะครับ ที่ผมซูมกำลังขยายประมาณ หนึ่งพัน เท่านะครับ เพื่อที่จะส่องดูเอฟเฟกต์ของ Calcite ที่มีผลต่อแสง UV นะครับ องค์นี้นะครับ องค์พิมพ์ลงอักขระยันต์ เมื่อผมโดยผมจะซูมไปที่องค์หน้าอกขององค์พระสมเด็จนะครับ ที่ประมาณประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่านะครับ เพื่อดูว่าเมื่อ Calcite ที่ถูกส่องโดยแสง UV อะครับ จะมีภาพซ้อนหรือเกิดการหักเหของแสงตามที่ผมได้อธิบายใน part ที่ อี พี ที่ห้า part ที่หนึ่ง ตามหลักวิทยาศาสตร์ใช่หรือไม่นะครับ ซึ่งแต่ว่าที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นไปแล้วว่า ตรงนี้ครับคราบลักสีดำเนี่ยจะไม่มีการสะท้อนแสงนะครับ เนื่องจากคราบลักเนี่ยเป็นยางเป็นยางไม้โบราณ มีความเก่า อาจจะสะท้อนแสงไฟธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่สะท้อนแสง UV นะครับทำให้เห็นที่เราเห็นก็คือช่องดำๆตรงนี้ก็คือเป็นการเป็นสีดำไปหมดเลย ไม่มีการสะท้อนแสงนะครับ แล้วจากจาก part ที่หนึ่งนะฮะก็เป็นในส่วนของกำลังขยายที่ประมาณหนึ่งร้อยเท่านะครับทำให้เห็นแค่การสะท้อนแสงของ Calcite แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นการหักเหของแสงนะครับ เมื่อเราใช้กำลังขยายสูงที่ หนึ่งพัน เท่า เราจะเห็นการหักเหของแสงนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มดูได้เลยครับว่าเมื่อ Calcite ขององค์พระสมเด็จพิมพ์ลงอักขระยันต์องค์นี้นะครับ ที่กำลังขยาย หนึ่งพัน เท่า เมื่อส่อง UV ไปที่ Calcite แล้วจะเกิดการหักเหของแสง จริงหรือไม่นะครับ แล้วก็เกิดการหักเหของแสงหมายความว่าเราจะเห็นภาพขององค์พระเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่ามีการซ้อนทับกันนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นคือหลักของการหักเหของแสงนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยครับ นี่นะครับ เป็นกำลังขยายของบริเวณหน้าอกขององค์พระสมเด็จพิมพ์ลงอักขระยันต์ที่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านะครับ เราก็จะเจอคราบ Calcite นะครับ คราบนี้น่าจะเป็นคราบลักนะครับขององค์พระ แล้วก็จะเจอแร่นพคุณผงตะไบเงินบ้างประปรายนะครับ เพราะอย่างที่เคยเหมือนองค์นี้เมื่อ อี พี ที่สี่นะครับ อธิบายแล้วว่าองค์นี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ดังนั้นมวลสารที่เจอในองค์พระเนี่ยจะเจอน้อยเพราะว่าคาดการณ์ว่ามวลสารขององค์พระสมเด็จของท่านพระพุทธจารย์โตเนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้วท่านจึงใส่ปริมาณที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ใส่บ้างแต่ใส่ในปริมาณที่น้อยไม่ได้ใส่มากนะครับ อันนี้ที่กำลังขยาย หนึ่งพัน เท่า แล้วก็ส่องไฟของกล้องนะครับ ทีนี้ผมจะปิดไฟกล้องแล้วก็ใช้ไฟ UV ส่ององค์พระสมเด็จนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมปิดไฟไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ไฟ ยู วี ส่องเข้าไปที่ องค์พระสมเด็จนะครับ เราก็มาดูว่า องค์พระสมเด็จ จะมีการหักเหหรือการสะท้อนแสง จริงหรือไม่นะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ของโดย Calcite เมื่อกระทบกับ ยู วี แล้วจะเป็นเช่นไร นี่ผมก็ใช้แสง ยู วี เปิด ส่องไปที่องค์พระนะครับ เราจะเห็นว่า Calcite เนี่ยครับ มีการ มีการสะท้อนแสง ยู วี หรือ backlight นะครับ ตามจุดนี้จุดที่เป็นสีขาวๆม่วงๆเนี่ย ส่วนดำๆนี่ ก็คือมีคราบลักไม่เกิดการสะท้อนแสง หรือว่า จะเป็นมุมอับนะครับ มุมอับของแสง ยู วี ทำให้เราไม่เห็น Calcite นะครับ เนื่องจากแสง ยู วี ตกกระทบไม่ถึง นะครับ อันนี้ผมก็ลองโยกมาด้านซ้าย นะครับ ส่อง ยู วี มาด้านซ้าย สังเกตที่มุมตรงนี้นะครับ มุมล่างซ้าย นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ตกกระทบแสง ยู วี ได้ดีที่สุดขององค์พระนะครับ สังเกตว่า Calcite เมื่อกระทบกับแสง ยู วี บริเวณนี้มุมล่างซ้ายเนี่ยครับ จะเป็นเช่นไรเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มีการซ้อนทับกันเห็นไหมครับ ซ้อนทับเมื่อผม โยกเบาๆนะครับ เนี่ยครับมีการ ซ้อนทับเหมือนมีผลึก เหมือนนึกถึงตอนที่เรา ชงเอาน้ำตาลละลายในน้ำอะฮะจะเป็นผลึกผลึกอยู่ในน้ำเนี่ยครับเป็นกรณีเดียวกันจะเห็นแบบเดียวกันนะครับนี่คือผลของ Calcite กระทบกับแสง ยู วี นะครับจะมีการสะท้อนแสงและหักเหแสงเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้จะไม่ค่อยเห็นเนื่องจากมีการเป็นจุดอับของแสง ยู วี หรือว่าแสง ยู วี ตกกระทบน้อยนะครับทำให้เราเห็นการหักเหแสงเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่จุดเนี้ยผมเป็นสองบริเวณที่ผมส่อง ยู วี เข้าไปกระทบค่อนข้างใกล้เราก็เลยเห็นการกระทบ การหักเหของแสงบริเวณนี้ค่อนข้างชัดเจน นะครับ ทีนี้ผมจะ เลื่อนไฟ ยู วี มาที่ด้านขวานะครับแต่ระหว่างที่เลื่อนนะฮะถ้าเราสังเกตเห็นเราก็จะมีเห็นไหมฮะมีการหักเหแสงของ ยู วี อ่ามีการหักเหแสงของแคลไซต์อยู่เป็นระยะนะครับ เลื่อนมาจนถึงมุมด้านขวา มุมนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผมก็ลองเนี่ยฮะ เราเห็นไหมครับว่าการหักเหแสงของบริเวณมุมล่างขวา ขององค์พระสมเด็จเนี่ยบริเวณเนี้ยชัดเจนฮะว่ามีการซ้อนทับ หรือการหักเหแสงของ Calcite ค่อนข้างชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะมุมล่างขวา เป็นเหมือนน้ำตาลที่อยู่ในน้ำที่เวลาเราชงนะครับนี่คือผลของ Calcite ที่กระทบต่อแสง ยู วี นะครับส่วนบริเวณตรงกลางอย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นจุด จุดอับแสง ยู วี ก็เลยทำให้เห็นการการซ้อนทับหรือว่าการหักเหแสงของ ยู วี เนี่ยของหักเหแสงของ Calcite เนี่ย ได้ไม่ชัดเจนเท่ากับบริเวณที่ผมส่อง ยู วี เข้าไปนะครับ ดังนั้น อี พี ที่ห้านี้เป็นการ เช็คได้ชัดเจนครับว่า UV มีผลต่อการหักเหแสง ของ Calcite นะครับ Calcite เนี่ยเมื่อได้รับแสง UV จะมีการหักเหแสงครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเช็คพระแท้เบื้องต้นนะครับว่าองค์นี้มี Calcite หรือไม่นะครับก็คือใช้แสง UV ช่วยเช็คได้นะครับในการเอาแสง UV ส่องนะครับแล้วที่กำลังขยายสูงๆนะครับถ้าเป็นกำลังขยายต่ำๆจะมองไม่เห็นนะครับผมลองเช็คดูแล้วถ้ากำลังขยายที่ประมาณห้าร้อยเท่า ไม่เห็นนะครับก็จะเป็นเห็นเหมือน เหมือนตรงกลางบริเวณนี้นะครับแต่พอเราใช้กำลังขยายที่ หนึ่งพัน เท่าแล้วใช้ แสง UV ส่องเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมี ก็จะมีการหักเหแสงของ Calcite ให้เราเห็นชัดเจน นะครับโอเค เพราะฉะนั้น อี พี ที่ห้า part ที่สองนะครับ ก็ขอจบลง นะครับจบลงด้วยผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับว่า Calcite ขององค์พระสมเด็จแท้เนี่ย จะเกิดการหักเหแสงนะครับเมื่อกระทบกับแสง UV นะครับ อย่างที่ผมบอกเสมอครับว่า ผม พระสมเด็จนะครับเราต้องศึกษาให้เป็นวิทยาศาสตร์ ทั้งปัจจุบันและก็ประวัติศาสตร์ควบคู่กันไปนะครับ ผมจะไม่เน้นเรื่องพิมพ์ นะครับผมจะเน้นเรื่องเนื้อหามวลสารขององค์พระสมเด็จเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับเราจะไม่ดูพิมพ์อย่างเดียวนะครับ โอเค อี พี ที่ห้าผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิด คำอธิบายคำบรรยายของผมผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านมาที่นี้ด้วยนะครับขอขอ ขอกราบ ขออภัยท่านเกจิท่านอาจารย์หรือว่าท่านผู้ ท่านทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ